ข่าวแรกในวันนี้สะเทือนใจ
เป็นเรื่องของพระสงฆ์ใช่ไหมครับ
หลวงตาอายุ 70 กว่าปีแล้วค่ะ
ที่จังหวัดเชียงรายท่านผู้ชมครับหลวงตานะครับก็ถูกเผานั่งยางและเสียชีวิตมรณภาพนะครับท่านผู้ชมดำเป็นตอตะโกเลยตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นหลวงตาแกเหมือนเขียนจดหมายไว้ในสมุดสั่งเสียเอาไว้ก่อน
ยาวเหยียดเลยค่ะเป็นลักษณะเหมือนสมุดบันทึกนะ
ถูกต้องเมื่อวานนี้ครับทางร้อยตำรวจเอกนพพลสัตยดิษฐ์ท่านรองสารวัตรสอบสวนสภ.เวียงชัยท่านผู้ชมครับเห็นพระธาตุนะครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เป็นโบราณสถานแล้วก็เก่าแก่มากแต่ว่าดูรกร้างครับคือการพัฒนาอาจจะยังไม่ได้พัฒนาสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจเองก็ดีฝ่ายปกครองก็ขึ้นไปตรวจสอบบริเวณพระธาตุศรีจอมทอง นะครับซึ่งเป็น ประดิษฐานอยู่ที่ดอยสูงระยะทางจากถนนด้านล่างแล้วต้องขึ้นไปบนดอยเนี่ยประมาณ1 กิโลเมตร แล้วก็จุดนี้ครับเป็นจุดที่พบศพ พระไพรัตน์อายุ 74 ปีหลวงตาไพรัตน์นะครับ ถูกไฟไหม้
ค่ะ
นะครับดำเป็นตอตะโกเลย
สภาพนี่คือจดจำไม่ได้เลยและลักษณะจุดนี้ที่เกิดเหตุไม่เป็นลานโล่งๆเลยนะคะคุณจูน
มันก็แปลกนะแต่ถามว่ามันจะมีคนไหมคงจะไม่มีใครเลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย
ค่ะ เพราะมันสูงมันไกล
คือถ้าพัฒนาดีๆเนี่ยคุณก้อย
ค่ะ มันก็จะไปได้สวยและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้
ถูกไหมครับได้มากราบสักการะองค์พระธาตุแล้วก็มาท่องเที่ยวบริเวณจุดนี้แต่ภาพที่เราเห็นน่ะดูรกร้าง
ค่ะ
นะครับเห็นไหมฮะแล้วเจ้าหน้าที่ไปเจอยางรถยนต์เก่านะครับกระเป๋าเดินทาง เป็นเชื้อเพลิงในการเผาครั้งนี้ ถูกไฟไหม้หมดเลยนะครับเป็นกองขี้เถ้าสีดำตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นรัศมีเนี่ยประมาณเมตรครึ่ง และจุดที่พบศพหลวงตาเนี่ยห่างจากกุฏิและองค์พระธาตุเนี่ยประมาณ100 เมตรคือหลวงตาเนี่ย แกก็จำวัดอยู่ที่ด้านล่างขององค์พระธาตุนั่นแหละจากพระธาตุมาที่จุดนี้ก็100
ค่ะ
เมตรเท่านั้นเองจากการตรวจสอบภายในกุฏิเนี่ยไปเจอสมุดเขียนข้อความไว้3หน้าเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ แจ้งตำรวจพถ.ก็ไปตรวจสอบแล้วก็นำศพของหลวงตานั้นไปชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลเชียงราย เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับเส้นทางเข้าวัดเนี่ยนักข่าวเราจริงๆตรวจสอบจากโดรนมุมสูงแล้วเนี่ยเข้าวัดได้ทางเดียวก็คือทางขึ้นลงนี่แหละแล้วเราก็ไปที่องค์พระธาตุน้องแนนสิกิตรีเห็นไหมครับเห็นบอกว่ากุฏิหลวงพ่อเนี่ยอยู่ด้านล่างก็คือบริเวณจุดนี้ แล้วเราก็ไปดูบันทึกข้อความของหลวงตานะครับเขียนระบายความอัดอั้นตันใจที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 และ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลายข้อเลยคุณก้อย
ค่ะ
ข้อที่ 1 หลวงตาแกเขียนว่ายังไงนะ
ข้อแรกเลยนะคะไม่ได้รับความร่วมมือจากคณะสงฆ์ผู้ปกครอง ข้อที่2ยังไม่ได้ขออนุญาตบูรณะและก่อสร้างที่ผ่านมาได้ดำเนินการเรื่องการขอเอกสารสิทธิ์เพื่อบูรณะตามขั้นตอนแล้วเลยไปติดตามเรื่องนี้ในที่ประชุม
ข้อที่ 3 นี่หลวงตาแกเขียนเองนะบอกว่าถูกทรมานจิตใจจากคณะสงฆ์เป็นผู้ปกครองบางรูป ข้อ 4ล่ะ
และข้อที่ 4 มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ 6 ปีแล้วไม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมท้องที่เลย
ข้อที่5
ไม่มีการหาทุนสมทบเลยมีแต่คณะศรัทธาที่ร่วมบริจาค
และข้อสุดท้าย
ทุกวันนี้ไม่มีทุนในการจัดการทุกอย่างเอง และหน้าสุดท้ายนะคะก็เป็นข้อความสั่งเสียเขียนไว้ว่าขณะเขียนมีสติและร่างกายเป็นปกติจึงขอบอกกับเจ้าหน้าที่ให้ทราบว่าไม่มีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องจึงไม่ต้องไปสอบสวนใครขอกราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดและพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทุกรูปขออภัยที่ก่อเหตุแต่ทำเพราะความจำเป็นและหมดความอดทน ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ศาสนามัวหมองและเกิดความเสียหายพร้อมกับระบุว่าเข้ามาบูรณะพระธาตุตั้งแต่ปี 2561 เพราะมีพระภิกษุที่รู้จักกันแนะนำและพระผู้ปกครองต้องการบูรณะให้เป็นพระธาตุประจำอำเภอหลังจากสถานที่แห่งนี้เคยรกร้างมานับ10 ปีแต่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือดูแลจนคณะศรัทธาพากันท้อแท้ด้วยเหตุนี้จึงคิดสั้น
ที่มีองค์พระธาตุอยู่เนี่ยแสดงว่าด้านในนั้นประดิษฐานองค์พระธาตุเอาไว้นะครับ ก็ปล่อยรกร้างแบบนี้น่าเสียดายจริงๆ
ค่ะนี่ก็เหมือนกับเป็นความอัดอั้นตันใจ
ท่านผู้ชม ท่านก็เขียนระบายออกมา
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับนักข่าวเราก็เลยนะครับไปดูข้อความที่หลวงตาบันทึกเอาไว้แล้วก็ไปตรวจสถานที่ไปสำรวจสถานที่ปฏิบัติธรรมพระธาตุศรีจอมเทพ นะครับก็สถานที่แห่งนี้ ก็ถือว่าโอ้โหสวยจริงๆเนี่ย
สวยงามมากค่ะ และคือถ้าตามจดหมายนั้นแล้วก็เป็นจดหมายที่ หลวงตาบันทึกไว้เมื่อครั้งที่มีชีวิตอยู่จริงๆแสดงว่าหลวงตารู้สึกเหนื่อยกับเรื่องที่ทำใช่หลวงตาพยายามจะพัฒนาในจุดนี้แต่เหมือนกับว่าไม่ได้รับความร่วมมือ
ท่านทำอยู่คนเดียวใช่ไหม โอ้นี่สวยจริงๆแล้วมีพระธาตุก็มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ในนั้นถูกไหม
ค่ะ
แต่ถูกปล่อยรกร้างแบบนี้เห็นบอกว่ามีพระสงฆ์รูปเดียวที่ดูแลที่นี่อยู่ก็คือหลวงตานี่แหละและกุฏิของหลวงตาเนี่ยก็อยู่ด้านล่างขององค์พระธาตุ และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีฆราวาสอยู่คนหนึ่งก็คือในคำเนี่ยอายุ31 ปีอยู่ที่นี่มานานแล้วครับถือว่าเป็นเด็กวัดก็ได้จะเป็นคนดูแลวัดก็ได้นอนอยู่ในศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ด้านหลังหลวงตานี่อยู่ด้านล่างแต่ว่าในคำเนี่ยอยู่ด้านหลังและเป็นคนพบศพหลวงตาเป็นคนแรก
ค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือจุดนี้ครับไปเจอแกลลอนน้ำใส่2ใบนะครับใส่น้ำใส่น้ำมันอะไรแบบนี้ตกอยู่ห่างจากจุดเผาเนี่ยประมาณ7 เมตรส่วนจุดที่เผาเนี่ยมีซากยางรถยนต์ มีกระเป๋าเดินทางมีรองเท้ามีถุงยาขวดยา มันงงตรงที่ว่ามีซากจอโทรทัศน์จอแบนด้วยขนาดประมาณ48 นิ้ว เผาพร้อมกันกับร่างของหลวงตาด้วย
ไอ้ตรงนี้หลายคนก็เลยแปลกใจว่าทำไมต้องถ้าหลวงตาทำเองนะหลวงตาเผานั่งยางตัวเองทำไมถึงต้องหอบจอมาด้วย
มันแปลกนะ ถ้าเอาแกลลอนมาเอาน้ำมันมายังพอเข้าใจได้แต่เอาทีวีมาทำไมเราก็ถามประเด็นนี้กับนายคำน้องแนนสิกิตรีนี่คือนายคำนะครับท่านผู้ชมที่เป็นฆราวาสอยู่กับหลวงตาคนเดียวบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นฆ่าตัวตายมากกว่าฆาตกรรมนะเนื่องจากว่าถังน้ำมันแกลลอนที่พบเนี่ยก็ใบเดียวกันกับที่หลวงตาเนี่ยใช้เป็นประจำในการเติมน้ำมันรถเก๋ง แล้วก็มันจะมีเครื่องตัดหญ้าเนี่ยก็จะใช้แกลลอนเนี่ยที่มีน้ำมันอยู่ก็ไปเติมแต่ที่สงสัยเราก็สงสัยเหมือนกับคุณคำเหมือนกันว่าทีวีจอแบนแล้วก็หลอดไฟเป็นแบบหลอดไฟยาวเนี่ย ทำไมแกถึงยกเอามาเผาด้วย นะแล้วมันห่างกันมาเนี่ยประมาณ100 เมตรไม่เข้าใจหลวงตาเหมือนกันว่าหลวงตาแกแบกทีวีมาด้วยทำไม
อืม
ในคำก็เลยพาน้องแนนจากจุดที่หลวงตาเผานั่งยางแล้วเนี่ยครับไปเปิดกุฏิของหลวงตาให้เราได้ดูกันอยู่ด้านล่างขององค์พระธาตุ นี่เข้ามาแล้ว
ค่ะ
แล้วไปที่จุดบริเวณเตียงนอน แล้วข้างเตียงเนี่ยเห็นบอกว่ามีแก้วชากาแฟวางไว้คล้ายกับว่าหลวงตาเนี่ยเพิ่งจะฉัน ยังเหลือชากาแฟเนี่ยอยู่ก้นแก้ว
อืม
นี่ อันนี้นะเป็นมีทั้งกา มีทั้งแก้วเลย
ค่ะ
เห็นไหมครับส่วนที่ท้ายห้องนะครับมีโต๊ะที่วางยาประจำตัวของหลวงตาเป็นประจำ
นี่
ส่วนใหญ่ก็เป็นยาอะไรนะคุณก้อย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกยาแก้ปวดแล้วก็ยากันชักด้วยค่ะ
แสดงว่ามีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคลมชักถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกระดานบอร์ดเล็กๆนะครับที่เขียนข้อความคติธรรมแล้วก็เบอร์โทรของพระสงฆ์ในพื้นที่เอาไว้เหตุในยามฉุกเฉินเนี่ยหลวงตาก็จะได้โทรไปหานี่ซองยา
อันนี้เป็นยาลดระดับไขมันในเลือดค่ะ แสดงว่าหลวงตาแกมีโรคประจำตัวอยู่มันก็สอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าหลวงตาเนี่ยมักจะไปหาหมอเป็นประจำแต่ก็หลายคนเขาก็บอกว่าไม่ได้ซักถามหรอกหลวงตาแกเป็นโรคประจำตัวอะไรยังไงบ้าง
นี่ยากันชัก
ค่ะ
ความที่หลวงตาอายุ74แล้วเนาะ
ก็มีโรคประจำตัว
ไขมันคอเลสเตอรอลอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ
ในคำเล่าต่อบอกว่าผมเจอหลวงตาครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณสักโพเพ6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยไม่จำช่วงเวลาเป๊ะๆไม่ได้แต่ประมาณนี้แหละก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นก็เห็นหลวงตาอีกครั้งหนึ่งแกกำลังเดินจงกรมอยู่นะครับแล้วก็ลักษณะแกซึมๆแบบเนี้ยไม่แน่ใจว่าร้องไห้หรือเปล่าแต่ดูเหมือนกำลังจะร้องไห้และตอนนั้นเองนะครับก็กำลังจะเข้าไปนอนพักอยู่ในห้อง
ค่ะ
ตลอดทั้งคืนนะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรเลยทุกอย่างเงียบสนิทเลยนะครับช่วง6 โมงจนถึงทุ่มหนึ่งนี่แหละจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ย ในคำบอกว่าตอนนั้นผมตื่นมาสักประมาณตี 5ได้ก็กำลังจะมาเตรียมอาหารให้หลวงตาฉันเช้านี่แหละเพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยหลวงตาท่านไม่ได้เดินบิณฑบาตหรอกนะเพราะว่าการเดินบิณฑบาตทีเนี่ยจาก องค์พระธาตุลงไปด้านล่างเนี่ยระยะทางมันไม่ใช่ใกล้ๆประมาณ1 กิโลเมตร ก็เลยจะทำให้ท่านฉันเช้านี่แหละจนกระทั่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว7 โมงเช้าผมก็เดินลงมาจากองค์พระธาตุเนี่ยเอ๊ะเห็นกองไฟกองใหญ่กำลังลุกไหม้อยู่ตอนนั้นคิดในใจเลยครับใจคอไม่ค่อยดีน่าจะเป็นหลวงตาแน่เลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลวงตาเคยพูดกับในคำไว้หลายต่อหลายครั้งว่าเดี๋ยวกูจะเอาน้ำมันมาราดตัวเองจุดไฟเผาอะไรแบบนี้แล้วแกก็พูดสั่งเสียแบบนี้ในคำบอกว่าพูดมามากกว่า10 ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
ฟังในคำดูครับ
ประมาณ7 โมงครับ พอดีตื่นมาก็ผมว่าจะเอาเข้ามาถวายเพลแล้วก็เดินไปดูเห็นมีกองไฟ
ค่ะ แล้วตอนนั้นมั่นใจได้ยังไงว่าเป็นท่าน
ก็เห็น เครียดเรื่องใบ พระธาตุมานานแล้วว่าจะสร้างให้เป็น วัดเป็นวาเนี่ยมั้งครับแต่ไม่ถูกกับพระเลย ในอำเภอเวียงชัยเยอะครับ ไปขอใบมาแล้วก็มีคนไปเอามาก่อนมั้งแกก็เครียดมาเห็นร้องไห้มา
ค่ะ
2-3 วันนะครับ
ค่ะแล้วที่ว่าเจอหลักฐานจดหมายลาตายที่ท่านเขียนไว้อะค่ะที่บริเวณไหน
ครับที่นี่มีอีกหนึ่งฉบับแล้วก็มันมีข้างบนอีก2 ฉบับครับทางเจ้าหน้าที่ทางตำรวจไอ้เวียงชัยนี่เขาเอาไปพิสูจน์หลักฐานปกติจะเปิดตลอดครับแต่ เมื่อเกิดเหตุมาตอนเช้านั้นปิดหมดเลย
อ๋อปกติเวลาท่านนอนท่านก็จะเปิดหน้าต่างตลอด
ครับเปิดหมดเลยครับเปิด
ในบางจุดยังน่าสงสัยอยู่นะครับท่านผู้ชมการที่จะใช้เวลาในการเผาร่างหลวงตาจนมอดไหม้เป็นเท่าฐานแบบนี้และของทุกอย่างที่เอามาเผาเนี่ยตามคำให้การไทม์ไลน์ของนายคำเนี่ยเห็น7
ค่ะ
โมงเช้าเห็นเปลวไฟมันโหมขึ้นมาถูกไหม
ค่ะ
แล้วการที่จะเผาจนไหม้ขนาดนี้มันต้องใช้เวลาพอสมควรช่วงที่ระยะเวลาที่หลวงตาเผาตัวเองเนี่ย กี่โมงกันแน่
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการที่จะลงพื้นที่ไปแล้วก็ตรวจสอบกันดูนะคะเพราะว่าเอาจริงๆนะคุณผู้ชมคุยข่าวนี้กับเรามาหลายคนก็บอกว่าไม่เชื่อว่าท่านจะเผานั่งยางตัวเอง
แล้วถ้ากรณีว่าท่านอาจจะมาทำร้ายตัวเองคิดสั้นแล้วก็มาเผาตัวเองบริเวณจุดนี้ถ้าเกิดว่าช่วงสักประมาณเช้ามืดเลยเนี่ย
ค่ะ
ไฟมันต้องใหญ่พอสมควร
จริง
แล้วหยิบข้าวหยิบของอะไรแบกทีวีมา48 นิ้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่มันก็อึกทึกคึกโครมในคำจะได้ยินไหมอันนี้ไม่ได้ปักปำในคำนะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในคำบอกว่าไม่ได้ยินชัดเจนเลยและหลวงตาแกอายุ70กว่าปีแล้วนะอย่าลืมนะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพแล้วนะคะคืออดีตลูกศิษย์ลูกหาพอทราบข่าวของหลวงตานะคะก็มายังจุดที่เกิดเหตุอ่ะย้อนกลับมาดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ
ครับ
เนี่ยตรงจุดนี้เป็นจุดที่เจอศพหลวงตาเขาก็เสียใจก้มกราบใช้มือแตะไปที่พื้น แล้วก็กราบแบบนี้น้ำตาซึมเลยนะคะเหมือนกับสั่งเสียเหมือนกับล่ำลาละค่ะ ท่านผู้นี้นะคะที่อยู่หน้าจอเนี่ยค่ะชื่อว่าคุณเจษฎาพูนทองนะคะเขาก็เล่าให้ฟังค่ะเขาบอกว่าตัวเขานะคะกับเพื่อนเคยมาบวชที่นี่และที่ผ่านมาหลวงตาก็สอนทุกอย่างเหมือนพ่ออีกคนนึงเลยที่ผ่านมาหลวงตาเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเคร่งครัดในศาสนามากๆหาทุนทรัพย์ก็เก่งทุนทรัพย์ที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์นะคะก็เอามาบูรณะพระธาตุหมด
สัก9 โมงประมาณนี้ครับ
ใช้คำนี้เลยนะคะหมดเลยไม่มีเข้ากระเป๋าและไม่เคยแตะเงินของญาติโยมเลย
แฟนส่งรูปมาให้ดู ก็ตกใจ ทำใจไม่ได้เลยครับ
นี่เป็นสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาบอกไว้ค่ะและก่อนหน้านี้ถามว่าเคยได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับหลวงตาบ้างไหม
แกเป็นพระที่ดีครับคนหนึ่งผมศรัทธามาก
คุณเจษฎาก็เล่าให้ฟังว่าหลวงตาแกเครียด
ตอนที่บวชก็
เรื่องการบูรณะพระธาตุไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจที่ตั้งความหวังไว้
ต้องตื่นมาทำเช้า ก็เสร็จแล้วก็ต้อง
ทำเรื่องขออนุมัติไปแล้วพอได้รับการอนุมัติมาเอกสารก็เงียบ
ลงไปที่ตีสี่ลงคือก็ 6 โมงเกือบ 7โมง เดินลงไป
หาย ไปไหนก็ไม่รู้คือไอ้ขั้นตอนดีเทลเนี่ยคุณเจษฎาก็ไม่รู้รู้แต่ได้ข้อมูลมาแบบนี้จากทางหลวงตาฟังดู
แล้วก็ต้องเดินขึ้นมา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตกใจครับเสีย ทำใจไม่ได้เลยครับเพราะว่าแก เป็นพระที่ดีครับคนหนึ่งผมศรัทธามาก ก็ตอนที่บวชก็ ต้องตื่นมาทำพระเช้า ก็เสร็จแล้วก็ต้องลงไปนี่ตั้งแต่ตีสี่ลงคือก็6 โมงเกือบ7 โมงครับเดินลงไป
ค่ะ
แล้วก็ต้องเดินขึ้นมา ประมาณนี้ครับ
อย่างตอนที่เราบวชกับท่านมีคนที่บวชกับท่านประมาณกี่คน
มีกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง นะครับก็อยู่กันแค่3มันไม่มีแล้วครับพระที่จะต้องมาอยู่แบบปลีกวิเวกอยู่รูปเดียวอยู่ อย่างเงี้ยครับพี่ มันไม่มีแล้วอ่ะ ดูจากพระในเมือง ดูจากเดี๋ยวนี้ อะไรก็สำคัญไปหมดนะเรื่องเงินเรื่องอะไรแต่ ท่านหาปัจจัยหา ใช้ แกเคยบอกผมว่า แก มีพวกเบี้ย พวกนี้ครับแล้วแกก็จะมาใช้กับบูรณะพวกนี้เองหมดเลย พยายามหาศรัทธาเอง
ข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมร่วมหาคำตอบกับเราโดยเฉพาะคุณจอห์นนี่วอลเกอร์คิดเหมือนคุณจูนเลยคนฆ่าตัวตายด้วยการเผานั่งยางเผาตัวเองได้หมดจดเป็นเถ้าถ่านทุกส่วนของร่างกายขนาดนี้มันเหลือเชื่อ
อืม
มันเหลือเชื่อ
อืม
นะคะในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ท่านที่ใส่เสื้อสีเขียวๆนี้นะคะที่เห็นหน้าจอคือบุญจันทร์ใจสาค่ะท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่8นะคะที่บ้านยกเจริญคุยกับนักข่าวของเราบอกว่าที่พระธาตุจุดนี้ค่ะยังไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์หรือว่าเป็นวัดนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการขั้นตอนขออนุญาตที่ผ่านมาหลวงตาไม่เคยมีความขัดแย้งกับชาวบ้านด้วยชาวบ้านแถวนี้ก็รักใคร่หลวงตาเป็นอย่างดีที่ผ่านมาท่านเคยขอเอกสารสิทธิ์ในการบูรณะพระธาตุแต่เหมือนกับว่าที่บอกเอกสารหายไปไหนก็ไม่รู้คือหนังสือมันจะหายไป
ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากผู้ใหญ่ค่ะ
ทีนี้เสร็จครับเมื่อวานนี้เราก็เลยไป พูดคุยกับพระอธิการธีรธรรม ทิตสิปโปครับท่านเจ้าคณะตำบลเมืองชุมนะครับท่านบอกเราว่าพระไพรัตน์เนี่ยย้ายมาอยู่ที่องค์พระธาตุเนี่ยประมาณสัก6 ปีแล้วแต่ว่าไม่ได้แจ้งย้ายจากสังกัดเดิมที่จังหวัดลำปาง
แต่ถามว่าถ้าความสัมผัสของอาตมาภาพในฐานะเป็นเจ้าหน้าตำบลเนี่ย ท่าน จะมีปัญหาเรื่องทางความคิดไปหน่อยท่านจะเป็นคนคิดเยอะ
แล้วก็อุปนิสัยใจคอเนี่ยหลวงตาแกเป็นคนคิดมาก
เป็นคนคิดมากคิดเยอะโยม ก็ทางคณะสงฆ์ก็คอยดูแลคอยให้ความช่วยเหลือตลอด
ไม่ค่อยได้พูดคุยกับคณะสงฆ์รูปอื่นนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคณะสงฆ์ก็คอยช่วยเหลือดูแลมาโดยตลอด
ขัดสนอะไรก็คณะสงฆ์ก็จะมีญาติโยมเนี่ยคอยไปติดตามด้วยเป็น
เช่นเดียวกับญาติโยมเนี่ยนะครับก็นำอาหารน้ำดื่ม
หมดบ้านด้านบนไม่มีน้ำ ก็จะมีญาติโยมเนี่ยเอาน้ำไปให้
ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยไปถวายอยู่เป็นประจำ
ทั้งน้ำใช้น้ำที่มีแท้งน้ำมีอะไรก็ให้แล้วก็
ส่วนเรื่องค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็มีเจ้าภาพถวายเป็นประจำทุกเดือน
เรื่องถ้าเป็นเรื่องค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะมีเจ้าภาพถวาย
เรื่องการมรณภาพนะครับทางพระอธิการธีรธรรมท่านก็บอกกับเรานะครับว่าต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปสาเหตุนะครับซึ่งทางคณะสงฆ์ตอนนี้ก็ได้จัดพิธีไปตามประเพณีกันต่อไปเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่รอผลชันสูตรนะครับว่า
ทุกเดือน เจ้าภาพถวายทุกเดือนทุกเดือน ท่านไม่ ได้คุยกับคณะสงฆ์เลยคือ ท่านจะปลีกตัว แยกจากคณะสงฆ์แยก
เกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้คือมองในมุมหนึ่ง
ท่านไม่ ค่อยมาสุงสิงไม่ค่อย
ค่ะ
ด้วยความที่หลวงตาอายุ 74 อยู่เป็นพระสงฆ์รูปเดียวอาจจะมีความเครียดแล้วก็ไม่ทราบว่าท่านป่วยทาง
มา ปรึกษาปัญหาระบายทุกข์กับคณะสงฆ์ แต่คณะสงฆ์ก็ไม่เคยทิ้งเคยก็ขึ้นเวลาจัดงาน
จิตไหม
ค่ะ
หรือมีอาการป่วยซึมเศร้าไหม
อะไรก็ขึ้นไปด้านบน
ซึ่ง
อันนี้ไม่มีใครทราบได้
ไปร่วมงานไปอะไรก็ท่านก็ปกติ
ถูกต้องค่ะคือบางครั้งถ้าเกิดคนท้อแท้มากๆเนี่ยซึมเศร้ามันเกิดจากหลายสาเหตุด้วยนะ
เชิญท่านมาร่วมงานก็ปกติแต่ถามว่า
สารเคมีก็เป็นส่วนหนึ่งเจอเรื่องบางเรื่องที่รับไม่ได้เจอเรื่องที่มันทำให้เราช็อกในเฉียบพลันอันนั้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ
ถ้าความสัมผัสของอาตมาภาพในฐานะเป็นเจ้าหน้าตำบลเนี่ย ท่าน จะมีปัญหาเรื่อง